เกมซีรีส์นี้เนี่ยผมอยากเล่นนานมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นเกมนี้ หรือว่าได้ลองเล่นเกมนี้อย่างจริงจังเลยนะ หรือจะเป็น beta จะเป็นทดลองเล่นเนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นเลย แต่ผมมีการดูเขาเล่น มีการดู gameplay คือผมก็สนใจเกมนี้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองเลย แถมยังเป็นเกมที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นเกมล่าแย้ในตำนานนั่นเอง คือใช่แล้วครับที่ผมกำลังพูดถึงตอนนี้ก็คือเกม Monster Hunter นะครับเป็นเกมที่ผมเห็นแล้วโอเคอู้ gameplay มันดูแบบว่าใส่ใจกับรายละเอียด detail เกี่ยวกับ gameplay ดีนะ เกี่ยวกับตัว monster แล้วก็ตัว character ของเราเองที่เราเล่น จริงๆผมอยากเล่นตั้งแต่ Monster Hunter ภาค World แล้ว แต่ก็ตอนนั้น PlayStation โฟร์ เนี่ยมันเล่นได้ แต่ก็เล่นได้ไม่ลื่นมากนะ ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสลองเล่น เพราะว่าเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนด้วยว่า Monster Hunter น่ะเล่นยังไงเล่นยากแค่ไหน หรือว่าต้องควบคุมอะไรประมาณไหนอะไรยังไง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าผมอาจจะได้เล่นเกมนี้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีการประกาศเปิดตัว Monster Hunter ภาคใหม่นะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่เป็น Free to Play ซะด้วย และแน่นอน Free to Play เนี่ยภาคนี้เป็นภาคที่พิเศษก็คือพอมัน Free to Play ปุ๊บ มันก็สามารถเข้าถึงคนอื่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ แถมยังเป็นภาคที่ลงให้กับแพลตฟอร์มของ mobile นี่ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมจะได้ลองเล่นครั้งแรกจากที่ผมไม่เคยแตะซีรีส์ Monster Hunter เลย ผมน่าจะเริ่มอยู่ที่ซีรีส์ Monster Hunter จากภาคล่าสุดที่เขาประกาศออกมาเพื่อลงมือถือนะมันฟรีด้วยเนาะแล้วผมก็มือถือผมก็พอเล่นเกมได้น่าจะเล่นไหวอยู่นะครับ ภาคนี้นะครับชื่อภาคว่า Monster Hunter Outlander นะเป็นเกมแบบ Open World ล่าแย้นั่นเองในตำนานคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็น Open World ประมาณ Genshin Impact นะครับที่เท่าที่ผมเห็นใน trailer แล้วก็องค์ประกอบคล้ายๆกับเกม Action อาร์ พี จี Open World สไตล์ Genshin อะไรประมาณนั้น แต่คราวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เป็นการล่า monster ไม่ได้เป็นการสู้กับ monster ที่แบบว่ากับคนที่เหมือนใน Genshin Impact นะคราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นการตั้งตี้หรือจะไม่ตั้งตี้ก็ได้ตี้เนี่ยสามารถตั้งตี้ได้ทั้งหมด สี่ คนนะครับผจญภัยไปกับเพื่อนๆ รวมเราด้วยนะครับ ก็ทั้งหมด สี่ คนไปล่าแย้ได้นั่นเอง อาจจะเป็นแนวเดียวกับ Monster Hunter ภาคก่อนหน้านี้ทั้งภาค World แล้วก็ภาค Wild ที่กำลังจะออกมาใหม่ด้วย ก็น่าจะทำ quest แล้วก็ไปตะลุยใน Open World ประมาณ Genshin Impact สตูดิโอที่เป็นคนรับผิดชอบในการพัฒนาก็เหมือนจะเป็นสตูดิโอของทางจีนนะครับตีมี่นะครับสตูดิโอกรุ๊ปแล้วก็ทาง Capcom เนี่ยเป็นผู้ควบคุมในการผลิตทั้งหมดนั่นเอง ก็คือจะมีคนคอยดูโปรเจกต์นี้นะครับ โดย Capcom อีกทีหนึ่งรู้สึกก็จะหายห่วงได้นะครับ ถ้าเกิดเกมออกมาน่าจะไว้ใจได้ น่าจะมีความเป็นเหมือนกับ Monster Hunter World ต้นฉบับทุกอย่าง เพราะว่าทาง Capcom เนี่ยเขาก็ลงมาควบคุมการผลิตด้วยตัวเองด้วย ลงให้ทั้ง iOS แล้วก็ระบบ Android ทั้งคู่นะครับ ไม่ได้แบบว่า Exclusive ฝั่งใดฝั่งเดียว ตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดการวางขายเกมอย่างเป็นทางการนะครับ หรือว่าแค่มีการเปิดตัวขึ้นมาเฉยๆนะครับ ก็ยังไม่มีวันวางจำหน่ายเนาะก็ยังไม่มีวันที่เปิดให้เล่น คือจะเปิดโหลดให้เล่นฟรีนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยจะต้องเอ่อเติมเงินเพื่อขายไอเทมอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนเกมมือถือทั่วๆไปนะครับที่เปิดขายไอเทม เปิดขายแบบ skin หรืออะไรก็แล้วแต่ไว้เติมแล้วซื้อกันในเกม ผมคิดว่าเกมนี้นี่คงไม่ pay to win นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นแนวแบบสายเติมแบบอวตารมากกว่า เป็นไอเทมที่ของตกแต่งสวยงามอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า Monster Hunter ภาค Outlander เนี่ยจะออกมาหน้าตาจริงๆ เป็นอย่างที่ตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาล่าสุดหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าเออเขาจะประกาศวันวางขายให้เล่นเมื่อไหร่ เปิดเล่นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยหรือมี Open Beta ไหมก็คิดว่าผมน่าจะได้โหลดมาลองเล่นยาวๆ แน่ๆเลย เพราะว่านะก็ถ้าเกมมันออกมาเหมือนกับ Monster Hunter ในต้นฉบับของที่ Capcom ทำทุกอย่างก็ก็น่าสนใจมากนะครับ ภาคนี้ก็ถือเป็นภาคที่น่าเล่นทีเดียว ถ้าถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวเกมเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดมีเกมที่น่าสนใจเอามาพูดดีกว่ามาทำคลิปให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม